เลยนะ
คืออย่างนี้ไอ้กลุ่มเนี่ยเป็นชื่ออย่างเดียวนะ
อืม
เราจะดูกันที่คุณลักษณะเขาเนี่ยมีเกมีมีหลักในการที่จะปฏิบัติตามกิตาบุลละซุนนะห์ขนาดไหนแต่ถ้าเกิดเอาชื่อมาเป็นประเด็นนะ
ครับ
มีอยู่ร้านขายโลงศพอยู่ร้านหนึ่ง
ครับ
โอ้โหน่าซื้อมากสู่สวรรค์
อืม
สู่สวรรค์น่าซื้อมากโอ้โหแต่
น่าซื้อ
ชื่อมันดีอะนะเพราะนั้นชื่อเนี่ยไม่ได้เป็นส่วนการันตีว่าคนคนนี้เนี่ยจะอยู่บนแนวทางที่ถูกต้องร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ใช่
ครับ อืม ครับ
นี่นะครับตะกี้ตะกี้ที่อาจารย์ไวท์พูดกับอาจารย์สุริตะกี้นี่นะ
ชี้แจงอืม อืม
ไม่ได้พูดตามจังหวัดใจนะ
อืม
อำเภอใจ
ในขณะเดียวกันมีอาจารย์อีกท่านหนึ่งที่เสริม อาจารย์ท่านนี้บอกว่า เราเนี่ยชอบเอาชื่อกลุ่มมาเป็นประเด็น
อืม
ชื่อเนี่ยไม่ใช่ประเด็นหรอก
อืม
ประเด็นคือให้ดูที่ลักษณะคน
อืม
นะแล้วเราไปยกตัวอย่างว่าแบบนี้เนี่ยแต่ผมจำไม่ผิดนะไปยกตัวอย่างร้านขายโลงศพไปสวรรค์นะแสดงว่าชื่อชื่อดีรอดเลย
อืม เอาชื่อเป็นหลักฐาน
เอาชื่อเป็นหลักฐานคือกำลังจะบอกว่าโอ๊ยใครมันจะไปอีคงอีควานเลยไม่ต้องไปดูชื่อมันละดูลักษณะ
อืม
ว่าเขาเนี่ยฝืนซุนนะห์ไหมนี่ท่าน จับประเด็นหน่อยเรื่องชื่อเนี่ย
เนี่ยเนี่ยแยกระหว่าง
เนี่ยเนี่ยมึนละมึนละ
มึนละ
มึนละ
เนี่ยผสมผสมเหมือนที่ผมบอกตอนต้นรายการผสมละจับผสมละ
มึนละ มึน เฮ้ยมึนละ ไอชื่อเนี่ยถ้าไม่ใช่ประเด็นเนี่ยนะครับตั้งชื่อทีวีเลยนะครับทีวีเชีย
เออแล้วไม่เป็นไรไม่ต้องดูชื่อ
เออ ไม่ต้องดูชื่อทีวีเชียครับทีวีบิดอะ
ทีวีก๊อตยานี
เออ
อืมเอาไปเลย
ช่องทีวีเชียสีขาวมาตั้งสิครับ ถ้าชื่อไม่ใช่ประเด็นน่ะ
ช่องไอซิสสีขาว
นี่ท่านท่านแยกให้ออกหน่อยอ่ะไม่มีใครบอกนะครับว่าถ้าใครใช้ชื่อดีแล้วไปสวรรค์ไอ้นี่คนละเรื่อง
อืม
การใช้ชื่อมารับรองเนี่ยไอ้นี่ไม่รอดครับ
อืม
แต่ชื่อที่เลวเนี่ยศาสนาเนี่ยเขาไม่ให้เอามาอ้าง อันนี้ประเด็นหนึ่ง
ชื่อที่เลว
ชื่อที่เลวชื่อที่หลงเนี่ยอันนี้เลยประเด็น ประเด็นคือต้องบอกว่ามีคนกลุ่มหนึ่งใช้ชื่อนี้มีคำสอนแนวทางแบบนี้ต้องออกห่าง
อืม อ๋ออาจารย์ศาสนาอืม
แต่แต่แต่จะไปเอาชื่อดีมารับรองตัวเองไอ้นี่ไม่ใช่ประเด็นเขาไม่ได้ดูที่ชื่อเช่นเรียกตัวเองว่ามุสลิมมีชื่อว่ามุสลิมแต่ทำชีริก
อืม อืม อืมอืม อ๋ออ่าอีกเรื่องหนึ่ง
อืม
จะจะชื่อน่ะดีไหมดีแต่ไอรายละเอียดของคนคนนั้นไม่ได้แล้ว
ใช่ดี ไม่ได้
แต่คนที่เอาชื่อไม่ดีมาตั้งแต่ต้นตั้งแต่ต้น
ตั้งแต่ต้น
ไม่ได้
ไอ้นี่คนละประเด็น
คนละประเด็น
อีกประเด็นหนึ่งอันนี้ไม่ได้ ไม่ใช่ไปเอาลงศพชื่อไปสวรรค์ไม่เกี่ยวอันนี้ถูกแล้วแต่ไม่เกี่ยว
อืม
ไม่สามารถรับรองคนตายในโลงไปสวรรค์คนละเรื่อง
อาจารย์ศาสนาห้ามตั้งชื่อลูกด้วยชื่อที่ไม่อนุญาตคือชื่อที่ไม่ดี
ใช่ เลขอย่างไอ้ชื่อกลุ่มหลงผิดเช่นกลุ่มอิควานกลุ่มอาชัยเอรอ อุลามะเขาพูดชื่อกลุ่มเนี้ยก็พูดเหมือนที่ท่านพูดเรื่องชีอะห์
ท่านบอกว่าชื่อชีอะห์เนี่ยสำคัญเลย
อืม ใช่
ชื่อคำว่าชีอะห์เนี่ย
ท่านพูดคำว่าชีอะห์นี่พูดทำไมอ่ะ
ก็บ่งบอกถึงกลุ่มหลงผิดไง
ไม่ได้หมายความว่าคนที่ไม่ถูกเรียกว่าชีอะห์นั้นเข้าสวรรค์คนละเรื่องนะ
อืม
แต่เราบอกว่าชีอะห์เราใช้ชื่อนี้เพื่อเตือน
อืม
ประชาชนให้ระวังจากแนวทางกาเฟรที่ถูกเรียกแนวทางชีอะห์
ชีอะห์อืม
มันมาอะไรมามึนชื่อไม่ใช่ประเด็น ประเด็นชื่อเลยละประเด็น
ชื่อเนี่ยชื่อชื่อ อย่างนั้นเวลา
ประเด็นในหมวดแบบนี้ในมิติที่ว่าชื่อกลุ่มหลงเราต้องบอกไม่งั้นเมาลิดก็ไม่ต้องเรียกชื่อชื่อเมาลิดงงไปหมด
เอางี้นะต่อไปนี้จะจัดเวทีโต้ชีอะห์เนี่ยนะไม่ต้องใช้ชื่อชีอะห์นะเพราะชื่อไม่ใช่ประเด็นเอางี้ปะล่ะ
ใช่ อืมเอางี้ไหมล่ะ
ถ้าตามที่ท่านอ้างชื่อไม่ใช่ประเด็นต่อไปนี้จัดโต้ก๊อตยานีไม่ต้องเขียนว่าก๊อตยานี
ใช่
ต่อไปนี้จัดโต้ชีอะห์ไม่ต้องเขียนว่าชื่อชีอะห์ตามตรรกะ
ท่าน ท่านตั้งชื่อทีวีเช่นว่าสีขาวเนี่ยมันมีประเด็นไง
วิบัติ อืม
มีประเด็นคือเป็นชื่อที่ดีก็เลยเอามา
อืม อืม
ก็ถูกไง
อืม
ก็ถูกเพราะหลักการศาสนาเนี่ยเวลาเขาตรวจสอบเขาตรวจสอบสองกระบวนการกระบวนการที่หนึ่งกระบวนการนิสบะห์การอ้างชื่อนี่ถูกไหม
อืม
เช่นจะตั้งชื่อลูกอ่ะลูกจะกินเหล้าจะเมายาจะไปทำชีริกอีกเรื่องนึงแต่ต้องตั้งให้ถูก
อืม สอนเลย
ต้องตั้งซอนเลย
อ่า
ต่อให้ชื่อซอนเลยแต่ถ้าพฤติกรรมมันฟาซิกก็คนละเรื่อง
คนละเรื่อง
ไม่ใช่ว่าพฤติกรรมฟาซิกงั้นกูตั้งชื่อลูกฟาซิกเลย
กูตั้งคือกูตั้งยะฮันนัมเลย
เลอะเทอะ
เนี่ยกูตั้งตั้ง
นี่นานวันเข้านี่จะเป็นคณะเก่าขึ้นทุกวันแล้วนะ
ตั้งชื่อลูกยะฮันนัมไปเลยเอางั้นเหรอไม่ได้ศาสนาผมไม่ได้ชื่อไม่ดีตั้งแต่ต้นห้าม
อืม อืม ยังไม่พอละกินนี่ความละเอียดของอิบนุตัยมียะห์มาก
บง อืม อืม
แต่ถ้าว่าอาชัยรอห์ที่ตามหนังสืออัลอิบานะห์เนี่ยนะที่เราบอกว่าเป็นชาวซุนนะห์เนี่ยนะ
แล้วก็ตามเนี่ยนะอ่า
ที่แม้ว่าตามเนี่ยเนื้อหาเนี่ยคือหนังสืออัลอิบานะห์เนี่ยสลับเลย
อืม
แต่อาชัยรอห์ทุกวันนี้ไม่มีใครเอาแล้ว
อืม
นะละกินแต่ถ้าว่ามุจัรรัดัลอินติซาบิอิลัลอัชอะรียบิดอะตุน
โอ้ลอ
แต่การนั้นก็ตามแม้ว่าอ้างตัวแม้ว่าจะตามในหนังสืออิบานะห์ก็เถอะ
อืม
แต่การเรียกตัวเองว่าฉันสังกัดในมัซฮับในแนวทางของอาชัยรอนั้นการเรียกตัวเองอันเนี้ยบิดอะห์ เอาดิ
เอ้าแสดงว่านี่ชื่อก็มีมีมีผล
ชื่อก็มีผลนี่พี่น้องถ้าอาชัยรอเป็นอะลิซุนนะห์เนี่ยอิบนุตัยมียะห์จะด่าไม่แค่เรียกชื่อยังบิดอะห์เลย
แล้วมันไปโต้ที่อาจารย์ไหนพูดที่ว่า
นี่ขนาดนี่อิบนุตัยมียะห์กำลังพูดถึงอาชัยรอที่ภาคปฏิบัติ
อืม
ความเชื่อสลัฟแล้วแต่ดันทุรังจะเรียกตัวเองว่าอาชัยรอ
อืม อืม
อาชัยรอแบบเนี้ยบิดอะห์ข้อหาเรียกตัวเองว่าอาชัยรอ
อ๋อแล้วมันไป
และไออาชัยรอที่ตามอาชัยรอของแท้เนี่ยไม่ต้องพูดแล้ว
โอ้ไม่ต้องพูดเลย
ไม่ต้องพูดแล้ว
แล้วไปไปมันไปโต้อาจารย์คนไหนที่บอกชื่อไม่มีไม่อย่าไปสนใจชื่อ
อืม นี่ไงมันโต้อาจารย์ที่บอกว่าชื่อไม่ชื่อไม่ใช่ประเด็นประเด็นเว้ย
ประเด็นเลยใครเรียกตัวเองว่าอัชอารีเนี่ยบิดาเลย
เพราะอะไร อิบนุตัยมียะห์ลาซียะมาอันวะอันนะฮุบิซาลิก
อ่า
ยูฮิมุฮุสนันบิกุลลิมัน ตัซบะฮาซิฮินนิสบะฮ์วะยันฟะติฮุบิซาลิกะอับวาบุชชัร
อืม
ไม่สนนะ
อืม
ว่าจะเรียกตัวเองว่าอาชัยรอโดยไปคิดว่าเอ้ยมันดีนะ นะ เพราะอะไรอาจารย์ชริฟ
พอตัวชื่ออ่ะ
บิกุลลิ
อืม
มันบิกุลลิมันอินตัซบะฮาซิฮินนิสบะฮ์เพราะทุกๆการอ้างชื่อไปยังไอเนี้ยไปอาชัยรอเนี่ยนะ
อืม อืม
วะยันฟะติฮุบิซาลิก การอ้างชื่อไปยังสิ่งเหล่านี้เนี่ยนะอาจารย์ชริฟ
อืม
เป็นการเปิดประตูไปสู่ความชั่วเพราะแนวทางอาชัยรอมันคือความชั่วไง
อืม อืม
เข้าใจเรื่องชัรรินเนี่ยท่านใช้คำนี้ชัดเจน
นี่นี่
นะ
ชื่อมีผลชื่อมีผลอ่า
อืม อ้างอิงจากมัจมุอัลฟาตาวาเล่มที่หกหน้าที่สามร้อยหกสิบอ่านหมดยัง
เล่มที่หกหน้าที่สามร้อยหกสิบ มีข้อความสำคัญที่บอกว่าอาชาอิรอแบบไหนจะถูกถือว่าเป็นอะฮฺลิสซุนนะห์
อืม และแบบไหนไม่ใช่
และแบบไหนไม่ใช่และคำและการเรียกตัวเองว่าเป็นอาชาอิรอไม่ได้เป็นบิดอะห์
อืม แม้ว่าจะเป็นอาชัยรอตามคัมภีร์อิบานะห์แล้วนะ
ก็ไม่อนุญาตให้เรียก
ก็เป็นบิดอะห์ข้อหาเรียกตัวเองกล้าพูดไหมล่ะครับพูดให้หมดเลยสรุปแล้วเรียกตัวเองเป็นอาชัยรอไม่ได้เรียกอิควานเลิก
อืม
เพราะแนวทางอิควานไม่มีสุนนะในตัวอยู่แล้วเพราะไม่มีการตอบัตลับหลังอะไรตอนช่วงท้ายชีวิตไม่มีเลิก
อ๋อ อื ม
เลิก